สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีครับ อันนี้เป็นพระเอกน้องใหม่ นะครับเพิ่งมาสมัครหมู่บ้าน นะฮะใหม่ๆหมาดๆนะลูกเนาะ
ครับ ครับ
นะฮะฝากเนื้อฝากตัวเอาขออนุญาตโอเค นะครับชื่อน้องดิวครับอยู่อำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ
มาฝากเนื้อฝากตัว เป็นพระเอกดาวรุ่งดวงใหม่นี่ล่ะกำลังสิหัดสิเฮียนสิได้เป็นพระเอกอีหลีบอก็เลยสิมาสอบถามเว้าคุยกันพูดคุยกันฝาก ที่มาที่ไปอยากสอบถาม
แม่ ยังบ่ทันได้ถาม
เออ
ว่าลูกมาจากบ้านใด
เออ
ครับ สวัสดีครับผมดิวภานุวัฒน์นะครับเป็นลูกหลานบ้านเสาหลีครับอยู่อำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญครับแม่น
อืม
ครับ
อยู่บ้านเสาลี
อำนาจเจริญ
ครับ
เออ บัดนี้ ลูก เรียนจบหยังมา
ผมจบปริญญาตรี
อืม
เอกภาษาไทยครับจบจากราชภัฏอุบล
โอ
แม่นครับ
อืม
้จบเอกภาษาไทย
แม่น แม่นครับ
จบจากราชภัฏอุบล
แม่นครับ
แล้วลูกไปสอนอยู่ไสแน่ตอนที่จบมา
จริงๆผมเป็นครูอัตราจ้างอยู่บ้านเสาหลีครับ
โอ
อยู่บ้านเจ้าข้อง
อืม
แล้วก็ มีเอกชนอยู่ ร้อยเอ็ดอยู่เสลภูมิก็เคยแม่นครับ
อยู่เสลภูมิ
อืม
ที่ไป
จริงๆก็เบิดสัญญาก็เลยบ่ได้ต่อสัญญาเพิ่น
อ๋อบ่ได้ต่อสัญญา
แม่นครับ
บัดนี้ใจคิดจั่งใดเฮาก็เคยเป็นครูจบฮอดเอกภาษาไทยมานี่คิดจั่งใดคืออยากมาอยู่นำหมอลำหรือว่ามาส่องเบิ่งซื่อๆหรือสิมาอยู่นำอีหลี
ครับจริงๆก็เป็น จริงๆรัตนศิลป์เป็นคณะแรกที่รู้จักแล้วก็ได้เบิ่งเคยเบิ่งซี้นะครับแม่น
เคยเบิ่ง แต่เป็นเด็กน้อย อ๋อ
คือตั้งแต่ รามเกียรติ์แก้วหน้าม้าจั่งซี้นะครับ
เคย
แม่น
อ๋อ
เบิ่ง
แม่นครับเคยเบิ่งเคย่สัมผัส
บ เคยได้ยินคำมาว่าคณะนี้ สอนคนแต่ว่าสอนแล้วแล้ว เขาเอาไปวงนั้นวงนี้บ่มีผู้บอกจั่งซี้ตั่ว
บ่ครับ
ที่ อันย้านมาหลอก ย้านมาหลอกมาตั๋วให้สอนให้แล้วพอได้ไปขึ้นวงอื่นทำนองนี้นะ
ครับ ครับ จริงๆก็ถือว่าเกี่ยวกับวิชาชีพเจ้าของที่เรียนมาเพราะว่าเอกภาษาไทยก็มีการออกเสียงการใช้เสียงอิหยังต่างๆจั่งซี้ครับแม่น
เออ อ๋อมีการร้องการรำกัน
แม่นการร้องการรำการแต่งกลอนลำจั่งซี้ก็ได้เรียนครับ
อืม เอาได้เรียน
แม่น
เรียนแต่งกลอนลำก็ได้เรียน
แม่นครับ
อืมได้สอนเด็กน้อยฟ้อน
ครับ
สอนแต่งหน้าแต่งตา
ครับก็พอได้อยู่ครับก็พอได้อยู่ครับ
สอนหลายๆอย่างติ
อืม
อ๋อ
แม่น
อันนี้คือว่าพอได้อยู่
พอได้อยู่ครับ
อันนี้คือคนบ่คุย แต่ถ้าคุยถ้าคุยก็สิว่าได้ทุกอย่าง
พอได้
เออ
เดี๋ยวสิบ่
เออ
เป็นคือเว้า
เออ
อันนี้บ่คุยเนาะบ่เว้าใหญ่บ่เว้าขอดเว้าโอ้
อันนี้เขาจะฝากกับแฟนคลับพี่น้องเพิ่นก็ติดตามมารัตนศิลป์ปิดวง <coughs> ปิดฤดูกาลที่ผ่านมาแล้ว ก็มีการปรับเปลี่ยน
ครับ
โน่นนี่นั่นสมาชิกเก่าก็มีการ <coughs> ลำลาก็มีแล้วบัดนี้น้องใหม่เข้ามานี่มีไผแน่ที่มาฝึกมาเฮียนเขาก็อยากฝากพี่น้องแฟนคลับที่เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นก็ติดตาม
มีหลาย มีหลายอยู่
มีหลาย
หลาย
ตอนนี้กำลังมาปรากฏตัวเสนอตัวเข้ามาก็สิมาคอยแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักแล้วก็เพิ่นก็สิได้ติดตามจะได้ก็ต้องฝากน้องดิว
ก็สิมาเรื่อยๆ
ภานุวัฒน์ครับ
ภานุวัฒน์เนาะนะครับกำลังหัดกำลังเฮียนก็สิแจกกรล่ำ
ภานุวัฒน์
แล้วก็สิได้บันทึกสัญญาผู้ละหาได้ไต่เต่าเป็นซิงเกิลเจ้าของเองก็พี่น้องก็ถ้าเบิ่งถ้าแย่ง นะครับแต่กำลังใจ
คิดไว้อยู่มีเพลงใหม่อยู่ยังบ่ทันได้หาคนร้องได้อยู่นี่ ก็สิพอดีตัว
อัน เป็นบุญนะครับเนาะ
ลองเบิ่งเสียงมึงดูล่ะคันถ้าสมมุติว่าแม่อยากฟังก่อนลำ
ครับ เอา เอาล่ำจักหน่อยนะครับเนาะ
มี เอาลำจักหน่อยนี่ฟังเสียง
ล่ำจักหน่อย
แซมเปิลมึงล่ะ
แซมเปิลเบิ่ง
โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อยบอกคงที่เสมอไปธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่อง ค่อนค่อนไก่ค่อนค่อนไก่มันหมุนไปตามวาดธรรมชาติทรงให้ย่อมมีมือมีพบกัน รัตนศิลป์นี้จากทานจนกว่าสิลืมหลงจนมามองเห็นทางวางสิคืนนิยามทาง เอาจักหน่อยนะ
โอ
โอเคค้รับ
โอ้
ก็
รัตนศิลป์อีหลีอยู่
มีเข้าร่างว่าเป็นตามาทั้งสังวาสของอินตาได้อยู่
เออ ของอินตาได้อยู่
เพราะว่าคันเกิดอยู่กับรัตนศิลป์หรือว่าคันว่าทำนองของอินตาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วมันก็มันมักสิได้หัดง่าย
อาจจะให้
หัดง่ายเฮียนง่าย
ครูบาอาจารย์เพิ่นขัดเกลาอีกทีหนึ่ง
เออ
มันยังสิมีอีกทำนองหนึ่งคือทำนองพื้น
ครับ
เออ
บักลาต้องได้หัด
มันมีกาเต้นก้อนลมพัดพาว
ถ้าเก่าแล้ววันดุงเดินทุกข์ก็เลยบ่มีความสุขอย่างเขาเจ้าบ้านนี่เดินพื้นนี่นี่
เออ
ครับ
นี่แหละคือเดินพื้น
ลมพัดพาวกาเต้นก้อน
ลมพัดเปล่าการเต้นก้อนนี่คือเดินพื้น
เออ
หลายทำนองครับ
ของเขา
มีหลากหลาย
บัดนี้เพลงนี่ฮะนี่ล่ะต้องลองเพลง มีเพลงบ่จักเพลงบ่
เดี๋ยว เพลงกะเอาเดี๋ยวเอาเพลงไอ้บอยศิริชัยจักเพลงนะครับ
ลองลอง
อ่า
นั่นล่ะเอาลองดู
พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้า ถึงพศเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญา หมุนไปตามกาลเวลานำพาความฮักส่งไป จะพศไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมัน ครับ
โอเคครับผม
เสียงตื่นเต้นอะเสียงสั่นจักหน่อยนะครับ
ก็ถือว่า อ่า บ่เป็นหยังก็ถือว่าใหม่
มันใหม่มันก็เลย
เออใหม่
มันใหม่ถึงมันไม่แนวเทียบเสียง
ครับ
อ่า
อันนี้เขาว่าลองในดอก
ครับ
อืม
ล่ำในดอกลองในดอก
อืม
มันบ่มีเสียงแค้นเทียบมันก็ไม่ใช่ดนตรีเทียบ ก็ถือว่าเสียงกับพ้อยกับเพี้ยวดีอยู่
เป็นลูกหลานเมืองอำนาจเจริญเนาะหล่ะเนาะ
เสียงกลม
ครับ
ฝากพี่ฝากน้อง ติดต่อยหอยตามเบิ่งแยงแฟนคลับ บ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ทั้งไกลทั้งไกลลูกหลาน ผู้มีชุมเสียงดีๆอยากมาเฮียนร้องเฮียนลำเป็นพระเอกนางเอกคือจังน้องดิวภานุวัฒน์ก็ยินดีต้อนรับนี่แหละครับคือ ซ้ำสถาบันหนึ่งของรัตนศิลป์น่ะ
เอาลูกศิษย์ที่ไปสอนเขา อยู่โรงเรียนน่ะบ่มีชุมเสียง
ครับ
มุ้ย
โอ้
แบบที่
ผู้มักนำติ
มี
บ่มีแววแนวนี้ติ
สอนประถม
สอนประถม
โอ้สอนประถม
<laughs> ยังหน่อยแห้ง
เอ
<laughs> ยังหน่อยแห้งอยู่ครับ
อประถม
ว่าไม่ได้สอนนักเรียนไง
นึกว่ามัธยมหรือว่า
คิดว่าสิได้
ปตรีปหยังขึ้นมา
บัดนี้หมู่มีบ่คะนี่หมู่ที่รุ่นเดียวกัน
หมู่ก็มีอยู่เด้ครับเดี๋ยวอาจจะต้องคุยกับหมู่อีกทีหนึ่ง
อ่า
นั่นล่ะอยากได้มาอยู่ล่ะ
ครับ แม่นครับเดี๋ยว
เอิ้นหมู่มาแล้วก็บ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์
ครับ
หมอลำนักร้องอยากได้เบิดล่ะนักดนตรีแอดมิน
ครับ
นี่ก็อยากได้ ถ้าน้องดิวรู้จักแอดมินคนใดฝีมือดีๆ
ได้ครับเดี๋ยว
ถ่ายดีๆถ่ายทำดีๆแล้วก็
เจ้าน้องดิวกับพ่อสิได้เหมือนสุทางอยู่ที่เบิ่งส่ง
น้องดิวก็เป็น
พอได้ครับ
แอดมินได้อยู่ตัวละเนาะ
เอาเห็นแอดมินไปนำเติมเต็มแล้วก็เรียนล่ำไปนำจังซี่นะเนาะ
ครับ
แม่นเป็นพระเอกไปนำพู้นแหล้วเป็นแอดมินพร้อมพู้นแหล้ว
ครับ
อืม
อันนี้ก็สิได้ส่งเขาอั
อ่า ครับ
ดเพลงเป็นซิงเกิลของเจ้าของ
ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อบานี้นะครับติดตามเบิ่งแย่งนะฮะลูกๆรัตนศิลป์ตาธิราชซึ่งเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่มาฝึกฝนนะครับเป็นพระเอกหรือสิเป็นตัวแสดงตัวใดตัวหนึ่งนะฮะที่เอาสิเฮียนฮู้เพราะว่าการถ่ายทอด บรมครูจังคุณแม่ครูชวราคุณพ่อบุญถือนะฮะหรือว่าตัวของผมเองนี่ก็นะครับน้องหัวหน้าหนึ่งสุรชาติน้องเจี๊ยบผู้นี่
สอนได้ทุกคนล่ะ
สอนได้เต็มที่คือถ่ายทอดให้เบิดทุกคน
สอนได้ทุกคน แม่ก็สอนได้พ่อบุญถือก็สอนได้
แต่ว่า ผู้สิรับนะก็คือลูกๆนะสิมี ความตั้งใจมากหน่อยส่ำใดนะฮะอันนี้ก็พี่น้องก็ซอยเบิ่งเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อฝากน้องดิวภานุวัฒน์นะครับไว้ในอ้อมใจพี่น้องติดตามคลิปต่อๆไปกับรัตนศิลป์ตาเทราชซอยกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆคร
สัวัสดีค่ะ
บ